สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับน้องกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนดีกว่าเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกจากการคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น2ตัวบนเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคำนวณเรามาดูสูตรไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับหลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลัก หน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก1บวก1บวก1และบวก2นะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับเนาะ9บวก0เป็น9บวก0เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก1เป็น11บวก1เป็น12บวก2เป็น14นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3ตัวบนออก3 2 0 2ตัวล่างออก9 8หลัก10หน่วยบนนะครับคือ2กับ0สูตรที่คิดคำนวณนะครับ2 0 0 2มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ3บวก8เป็น11 11บวก1เป็น12บวก1เป็น13นะครับ บวก1เป็น14บวก2เป็น16นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก0 4 1 2ตัวล่างออก1 0หลัก10หน่วยล่างคือตัวดีนะครับหลัก10หน่วยบนคือ4กับ1สูตรที่คิดคำนวณนะครับ4กับ1มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก2ได้5นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก8 3 5 2ตัวล่างออก0 2นะครับหลัก10หน่วยบนนะครับคือ4 3กับ5สูตรที่คิดคำนวณนะครับ3กับ5มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ8บวก2เป็น10 10บวก1เป็น11บวก1เป็น12บวก1เป็น13บวก2เป็น15นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนออก5 5 1 2ตัวล่างออก4 8หลัก10หน่วยบนนะครับคือ 5 กับ 1 นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ5 กับ 1 มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ5บวก8เป็น13บวก1เป็น14บวก1เป็น15บวก1เป็น16บวก2เป็น18นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนนะครับออก9 4 5 2ตัวล่างออก1 8หลัก10หน่วยบนนะครับคือ4กับ5สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ4กับ5มาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ9บวก8เป็น17บวก1เป็น18บวก1เป็น19บวก1เป็น20บวก2เป็น22นะครับเนาะ เราก็จะได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะก็เหมือนเดิมนะครับจำให้เป็นแนวทางเราก็จะได้7 8 7 9 7 0 7 2 8 9 8 0 8 2 9 0 9 2แล้วก็02นะครับเนาะ สถิตินะครับฮานอย เด่น2ตัวบนนะครับวันที่13นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปนนในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย